เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Lucky Coin เติมได้ สอง ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ ไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า ห้า ปี เติมวันนี้กับ Lucky Coin
เอาละครับเดี๋ยวเรามาต่อกันในส่วนของการรีวิว Luis Suarez และแกนในหัวร่างนี้ก็เป็นร่าง Big Time นะครับโอ้โหได้ได้ว่าตึงจัดนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูวิธีการอัพยังไงให้โหดให้ตึงนะครับอ่ะวิธีการอัพที่น่าจะอัพแบบนี้นะครับผมสิบเอ็ดนะครับในส่วนของการยิงนะครับส่วน speed เนี่ยใส่ไปเจ็ดนะครับผมแล้วก็ speed ระยะยาวใส่ไปเก้านะครับส่วนความแข็งแกร่งใส่ไปสามนะครับก็จะเป็นแบบนี้สิบเอ็ด เจ็ด สิบสามแล้วก็สามนะทุกคนอ่ะค่าพลังที่ได้เนี่ยก็จะเน้นในส่วนของการจบสกอร์แล้วก็ยิงแรงยิงคมนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูค่าพลังกันนะครับผมว่าจะออกมาเป็นลักษณะประมาณไหนนะครับร่างนี้ก็ยืนหน้าคู่กับเมสซี่เลยครับร้อยห้าเท่ากันท่าแบบนี้นะครับอ่าคู่กับเมสซี่ร้อยหกนะครับบอกเลยว่าปั่นมันมากนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาครับอืมนี่ครับค่าพลังเกมบุกก็เก้าสิบสี่นะครับเลี้ยงบอลไม่ต้องนะครับผมอ่าไม่ต้องเน้นเลยเลี้ยงบอลนะครับอ่าเป็นสายปั่นสายจบจริงๆนะครับเก้าสิบหกนะครับผมปั่นโค้งเก้าสิบนะทุกคน set piece taking อ่าแปดสิบสองนะครับแล้วก็ speed เนี่ยอยู่ที่เก้าสิบสามแล้วก็เก้าสิบห้านี้ boost ในส่วนอ่า boost ในส่วนของโค้ชช่วยด้วยนะครับผมสำหรับ speed ต้นนะครับผมก็เก้าสิบห้านะครับ kicking power หนึ่งร้อยหนึ่งนะครับผมอ่ายิงแรงจัดจัดจ๋าๆแน่นอนนะครับผม jumping เจ็ดสิบเอ็ดนะครับผม physical contact เก้าสิบเบียดยากมากนะครับผม balance ร่างกายแปดสิบสามถือว่าดีแล้วนะครับ stamina เก้าสิบวิ่งได้ทั้งเกมแน่นอนนะครับอ่าส่วน boost ในช่วงใช้ในส่วนของอ่าฟรีคิกนะครับผม free kick taking นะครับทุกคนก็อยู่ที่ว่าเราชอบแบบไหนนะครับ skill ที่ให้มาเนี่ยเรียกได้ว่าครบเครื่องอย่างแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็น long range curler long range shooting นะครับถ้าไปเพิ่มไปเสริมก็เอาพวก skill ยิงนะครับ dipping shot knuckle shot rising shot อะไรแบบนี้นะครับผมอ่าหรือเป็น Marseille turn นะครับผมอ่าการจ่ายบอลนะครับแล้วก็อ่า area อ่า super อ่าตัวที่แบบอ่าแย่งโหม่งนะครับหรือรวมไปถึง skill ที่เป็น heading ด้วยนะครับจะดีมากๆจะได้แบบอ่าโหม่งได้ด้วยอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าโซเรสก็จะไม่ได้เป็นนักเตะสายโหม่งเหมือนรูมินิเก้หรอกนะครับผมก็จะอ่าด้อยลงมานิดนึงนะครับสำหรับเรื่องของการโหม่งนะครับแต่ถามว่าเรื่องของการจบการยิงการไปกับบอลนะครับอ่าพิงบอลพลิกบอลเนี่ยดีไหมบอกเลยว่าดีจัดๆนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูแล้วกันครับว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับผลงานของ Luis Suarez นะครับเล่นไม่ยากครับตัวนี้เล่นง่ายๆเลยนะครับใครที่ได้มาสามารถอัพตามที่นั่นได้เลยนะครับบอกเลยว่าปั่นมันจิตอ่าปั่นมันจ๋าๆครับนี่จังหวะนี้เกือบได้ครับแล้วตัดมาให้ Luis Suarez จังหวะนี้ Luis Suarez ไปเลือกจ่ายเลยครับอ่าก็อาจจะกดยิงเลยครับแต่ว่ามันไปติดจ่ายนะครับสำหรับจังหวะนี้แล้วจังหวะนี้ยังไงเมสซี่เมสซี่มาที่ Luis Suarez Luis Suarez ปั่นลูกนี้เรียบร้อยเลยครับเห็นไหมครับฝั่งหนึ่งก็เป็นเมสซี่ครับที่ปั่นฝั่งซ้ายนะครับส่วนฝั่งขวาก็เป็น Luis Suarez ครับผมใครที่แบบเป็นสายปั่นเหมือนกันไม่ควรพลาดครับสำหรับนักเตะคนนี้นะครับผมปั่นดีทั้งซ้ายทั้งขวาครับเมสซี่ก็ตัดปั่นซ้ายครับส่วนโซเรสก็ตัดปั่นขวานะครับแล้วก็ยิงแรงด้วยแต่ประตูเรารั่วจิตจัดเลยนะครับผมจังหวะนี้ยิงแบบมั่วๆก็ยังเข้าครับสำหรับชไมเคิลครับบทจะรั่วก็รั่วจริงๆนะครับแล้วตัดให้กับโมดิตจังหวะนี้เกือบไป มาครับ Luis Suarez ปั่นอีกครั้งหนึ่งครับอือหือเกือบได้ครับจังหวะนี้ค่อนข้างแรงในผลสำหรับการปั่นของ Luis Suarez นะครับยิงแต่ละทีเนี่ยประตูเนี่ยแบบเซฟกระชอกค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วให้มาจังหวะนี้ซัวเรสตัดหน้ามาปั่นโอ้โห ได้ปัดเลยครับจังหวะนี้แม่งก็โคตรเซฟเหมือนกันครับสำหรับคนนี้นี่ครับเซฟอยู่แล้วครับโอ้โหมันจะเซฟอะไรนักหนาครับแล้วให้ออกมาที่มาเกเลเล่มาเกเลเล่ ยังไม่ได้เอายังเก็บได้ครับแล้วให้มาที่ Luis Suarez ครับเมสซี่ตัดลูกนี้เรียบร้อยครับอือหือมันมันครับซ้ายซ้ายขวาขวาครับ แล้วซัวเรสจังหวะนี้มาเร็วนี่ครับแต่ว่าจังหวะนี้พลิกบอลช้าไปนิดนึงครับเลยแบบไม่ทันครับ แมตช์นี้ก็เป็นแมตช์เปิดตัวครับเบิกสกอร์ได้ตั้งแต่แมตช์แรกเลยนะครับสำหรับซัวเรสครับแล้วก็จังหวะนี้แอสซิสต์ให้กับเมสซี่ครับ ได้ลูกที่สองมานะครับผม มาดูที่แมตช์ต่อไปครับจังหวะนี้พลิกเข้าในมาแล้วปั่น ความแรงนี่ไม่ต้องห่วงครับบอกเลยว่าคล้ายๆ feel เดียวกันกับเมสซี่ร่างร้อยหกเลยครับที่ที่เราใช้นี่ครับผมนี่เห็นไหมไม่ได้แบบเซฟจับติดตลอดอะคือกระชอกตลอดนะครับถ้าเป็นซัวเรสได้ปั่นได้ยิงนี่ครับผมคือยิงแรงจัดๆเลยนะครับผม เป็นอีกหนึ่งตัวที่แบบเป็นตัว bug ตัวโกงแน่นอนครับสำหรับสายกองหน้าครับนี่ครับพลิกมาแล้วซัดลูกนี้อือหือ นิดเดียวครับบางครั้งก็หลุดกรอบนะครับผมแต่ว่าบางครั้งเนี่ยถ้าได้แบบมีโอกาสหนึ่งๆก็เรียบร้อยนะครับผม มาครับจังหวะนี้เดบรอยดูครับความเป็นเพชฌฆาตของกองหน้าครับจังหวะนี้ปาดเข้าไปนิ่มๆครับผมไม่จำเป็นต้องปั่นทุกครั้งนะครับอยู่ที่ว่าจังหวะไหนเราควรยิงแบบไหนมากกว่านะครับสำหรับการจบการยิงนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชำนาญของแต่ละคนนะครับนักเตะร่างนี้นะครับผมมองว่าที่เรามองว่าเป็นร่างหนึ่งที่แบบแข็งมากๆนะครับเก่งกว่าเก่งกว่าร่างเดิมค่อนข้างเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการยิงเรื่องการปั่นนะครับ kicking power ค่าพลังยิงแรงอะไรต่างๆนะครับค่อนข้างสมดุลเลยครับนี่เห็นไหมปั่นแต่ละทีเนี่ยชนเสาไป ไป สามสี่ ครั้งแล้ว <laughs> นะครับผมก็มีบ้างแหละนี่ผมเมสซี่ก็ชนเสาเหมือนกันครับแต่ว่าตรงนี้โอ้โหกดเต็มหลอดไปนิดนึงครับพลังเหลือๆครับยิงแบบข้ามคานไปเลยครับได้หลุดมาแล้วแต่ว่าดูนี่ครับการยิงปั่นต้องแบบเมสซี่ครับผมสอนให้ดูเลยแล้ว Luis Suarez เห็นแล้วนี่ครับสอนมาก็จัดให้เลยครับ ตัดซ้ายตัดขวาครับมันจัดเลยนะครับผม ปั่นดีกว่าเอโต้อีกนี่ผมสำหรับซัวเรสครับพลิกออกมาจังหวะนี้หลอกให้คู่แข่งดึงบอลไปแล้วปั่นเกือบได้ครับจังหวะนี้บุฟฟอนก็ค่อนข้างเหนียวเหมือนกันครับแล้วโล่งๆครับจังหวะนี้ยังไงจังหวะนี้เกมไม่เข้าใจครับที่แนวเนี่ยหักเข้าขวานะครับแต่มันกดไปยิงซ้ายเองนะครับผมน่าเสียดายเหมือนกันนะครับทั้งที่ได้หลุดมาแล้วนะครับอ่าอีกข้อหนึ่งเลยนะครับสำหรับซัวเรสก็เป็นนักเตะที่แบบทะลุทะลวงได้ดีนะครับผมชอบตรงนี้มากๆนะครับเขาเป็นนักเตะที่แบบพอเพื่อนได้บอลปุ๊บนะครับในแดนกลางดูนะครับนี่ครับปุ๊บแล้วไปแล้วนะครับผมเห็นไหมทะลุทะลวงขึ้นไปแดนหน้าเลยนะครับเพื่อที่จะหาพื้นที่ให้เพื่อนได้จ่ายได้ยิงนะครับผมอ่ะแล้วดูนี่ครับเห็นไหมปุ๊บเพื่อนได้บอลแล้วหลุดเลยครับคือ เอ ไอ เก่งมากๆครับแล้วก็รู้จังหวะของตัวเองว่าจังหวะไหนควรทำอะไรนี่ผมอยู่ในพื้นที่ที่ถูกต้องนะครับผมอ่ะแล้วก็สามารถทำให้เราเนี่ยเล่นง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับสายกองหน้าที่แบบหาตัวที่คมๆไว้ใจได้นะครับบอกเลยว่า Luis Suarez เนี่ยครบเครื่องนะครับแต่ข้อด้อยก็จะเป็นเรื่องของอ่าเรื่องของการพลิกบอลครองบอลเนี่ยนะครับผมอันนี้อาจจะไม่ได้แบบพลิกบอลเร็วนะครับอ่าก็จะเป็นอีกหนึ่งอย่างครับที่เป็นข้อด้อยและก็เรื่องของการโหม่งนะครับส่วนเรื่องของการชนได้อะไรแบบนี้เนี่ยโหดแล้วนะครับความเร็วก็มีนะครับร่างนี้ พลิกไปหลบสองหลบสามได้นะครับแต่ว่ามีคู่แข่งมาซ้อนครับแล้วจังหวะนี้ตัดปั่นเลยครับอือหือ เกือบเหมือนกันครับจังหวะนี้ได้ลุ้นเรื่อยๆเลยนะครับสำหรับ Luis Suarez แล้วดูครับความเร็วใครว่าไม่เร็วครับบอกเลยว่าไม่รอดครับถ้าได้หลุดแบบนี้ถ้าได้จี้คือยังไงก็หายครับโซเรสหาช่องดีมากๆครับนี่เห็นไหมจังหวะนี้อุ้ยนิดเดียวครับ แล้วเมสซี่ยังไงเมสซี่ยังได้อยู่จะเอาลูกที่สามนะครับแมตช์นี้แล้วปัดออกมาครับยันซอมเมอร์ก็เซฟจัดๆเลยครับเจอแต่โกที่เซฟมากๆครับแล้วมามาดินี่ครับมาดินี่ให้มาดูนะครับผม Luis Suarez ครับโซเรสหามุมแล้วนะครับผมจังหวะนี้พลิกนิ่มๆเลยครับแล้วเรียบร้อยเลยครับยันซอมเมอร์ก็ซอมเมอร์เหอะนะครับผมถ้าได้ตัดปั่นฝั่งขวาเนี่ยคือโอกาสยิงเนี่ย มีโอกาสสูงครับที่จะได้เข้าอ่าที่จะได้ประตูนะครับผมอ่ะก็ร่างนี้นะครับชิแนลเนี่ยให้คะแนนไปที่ เก้าคะแนนจุดแปดรายกันนะครับเกือบเต็มสิบเลยนะนะครับผมข้อด้อยหักไว้อย่างละหนึ่งก็คือเรื่องของการหม่งและก็พลิกบอลช้านิดหนึ่งนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Luis Suarez ข้อด้อยข้อเสียประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเล่นแล้วรู้สึกยังไงลองคอมเมนต์มาหน่อยละกันนะครับส่วนชินามองว่าเป็นนักเตะที่ครบเครื่องแล้วก็เก่งมากๆไม่ควรพลาดนะครับถ้าใครยังไม่มีก็เปิดไปได้นะครับขณะที่ชินไม่ค่อยเปิดแพ็คก็ยังเปิดสะสมเลยนะครับเพราะว่าค่าพลังค่อนข้างที่จะโกงมากๆนะครับแล้วก็เล่นง่ายเล่นดีมากๆครับสำหรับ Luis Suarez ครับผมครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม